สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนอิเล็กโทนกับพ่อครูเพลินไปแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดในสมุดกันนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 8 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนคู่นะคะ จงวงกลมรอบตัวเลขที่เป็นจำนวนคู่นะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆเขียน1ถึง50 ลงไปก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะจำนวนคู่นะคะ1คุณครูอนัญญาเคยสอนไปแล้ว1มีคู่ไหมคะไม่มีต่อไป2นะคะ1คู่กับ2เลข2เป็นจำนวนคู่นะคะ1คู่กับ2ต่อไป3มีคู่ไหมคะไม่มี4 3คู่กับ4เราก็วงกลมนะคะ จับคู่เลย3คู่กับ4ต่อไป5มีคู่ไหมคะ5ยังไม่มีคู่ต่อไป5คู่กับ6 6เป็นจำนวนคู่นะคะ7ล่ะคะมีคู่ไหม1คู่กับ2 3คู่กับ4 5คู่กับ6 7มีคู่ไหมคะไม่มีแสดงว่าเป็นจำนวนคลี่เราก็ไม่ต้องวงกลมนะคะต่อไป8นะคะ7คู่กับ8 8เป็นจำนวนคู่ ต่อไปนะคะ9มีคู่ไหมคะ ยังไม่มีนะคะต่อไป10ค่ะ9คู่กับ10เราก็วงกลมจำนวนคู่แบบนี้นะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ11มีคู่ไหมคะไม่มี12ค่ะ จะตรงกันพอดีเลยเห็นไหมคะลูก11คู่กับ12ต่อไป13ค่ะ13ยังไม่มีคู่ต่อไป14 13คู่กับ14ต่อไปนะคะ15มีคู่ไหมเอ่ยไม่มีต่อไป16ค่ะ15คู่กับ16เราก็วงกลมนะคะ ต่อไป17ค่ะเลข7เป็นเลขคลี่นะคะ18ค่ะ17คู่กับ18 19ยังไม่มีคู่ต่อไป20ค่ะ19คู่กับ20เด็กลองทำนะคะ คุณครูอนัญญาทำตัวอย่างให้ถึงเลข20นะคะต่อไปตั้งแต่21ถึง50เด็กวงกลมลองฝึกทำดูนะคะไม่ยากเลยดูจากตัวอย่างข้างบนนะคะ ต่อไปนะคะอีกหน้าหนึ่งเด็กๆเขียนวันที่เหมือนเดิมนะคะ หน้านี้จะเป็นการเติมเครื่องหมายบวกและลบนะคะเรามาดูข้อ1ค่ะ3ทำอะไรกับ2ถึงได้กับเท่ากับ5จำนวนมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะคุณครูอนัญญาเคยสอนแล้วว่าการบวกทำให้จำนวนเพิ่มขึ้นนะคะเราก็เติมเครื่องหมายบวก3บวกอีก2ก็เท่ากับ5ต่อไป10ทำอะไรกับ7ถึงได้เหลือน้อย เหลือ 3การลบทำให้จำนวน น้อยลงนะคะ เราก็เติมเครื่องหมายลบลงไปต่อไป 4 6บวกหรือว่าลบกับ4ถึงเท่ากับ10จำนวนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เราเอา6ไว้ในใจสิคะลูกแล้วก็บวกอีก4นะนับไปเลยค่ะ6แล้วอะไรคะ7 8 9 10เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเติมเครื่องหมาย บวกนะคะ ต่อไปค่ะ9บวกหรือว่าลบกับ7ถึงเท่ากับ2จำนวนน้อยลงใช่ไหมคะ จำนวนน้อยลงก็คือการลบนะคะ ให้เด็ก ลองคิดก็ได้นะคะลูก9ลบ2เราจะนับเลข7ไปหาเลข9 7แล้วต่อไป8 9ได้2เติมเครื่องหมายลบนะคะ ต่อไป8ทำอะไรกับ5ถึงได้13จำนวนมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือ8บวก5นะคะลูก ถึงได้13ต่อไปนะคะ11บวกหรือว่าลบกับ4ถึงเท่ากับ15 2ข้อนี้เด็กๆลองคิดดูนะคะลูก จำนวนมันเพิ่มขึ้นนะคะเด็กๆดูด้วยต่อไป12บวกหรือว่าลบกับ6นะคะถึงเหลือ6นะคะจำนวนน้อยลงใช่ไหม เราจะต้องเติมเครื่องหมายอะไรคะอีก2ข้อนี้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะไม่ยากเลยนะคะเด็กๆข้อที่8เขียนชื่อชั้นแล้วก็โรงเรียนนะคะ ค่ะทำงานเสร็จแล้วส่งงานให้คุณครูอนัญญาดูด้วยนะคะและช่วงบ่ายเรามาทำการบ้านกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ